ขอบพระคุณพระเจ้าคือหัวข้อแรกนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงทำการยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา และทรงดูแล และทรงรับฟังคำปรารถนาในชีวิตของเรา ที่พระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อตามที่เราอธิสรรเสริญพระเจ้าในวันนี้พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อกับเรามาก พระเจ้าสัญญาอะไรกับเราพระเจ้าไม่เคยผิดสัญญา ถึงแม้เราอาจจะผิดสัญญาพระเจ้าแต่พระเจ้าเหมือนเดิมเสมอ ก็ให้เราสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า แปลด้วย
สรรเสริญพระองค์สรรเสริญ
โอเคค่ะ นี่คือหัวข้อแรกแล้วก็ขออนุญาตครูเอกช่วยอธิษฐานจบตรงนี้นะคะ
โอ้พระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระเจ้า
ร่วมใจกันอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความ
สรรเสริญ
ของพระเจ้า
พระเจ้าที่ทรง สัตย์ซื่อขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงซื่อตรงพระบิดาเจ้าข้า พระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าไม่
พระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระเจ้าที่เป็นพ่อของเรา
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระเจ้าขอบคุณที่ทรงรักเรา
ขอบคุณค่ะ แล้วก็หัวข้อที่สองก็คืออยากให้เราอธิษฐานเพื่อการ ทำงาน การเรียน แล้วก็การรับใช้ คือ เอ่อบางท่านที่นี่ก็เป็นผู้รับใช้ บางคนก็เต็มเวลา บางคนก็เอ่อ เอ่อไม่เต็มเวลา แต่ว่าพระเจ้าก็ขอให้เรานั้นที่จะมีเรี่ยวแรงกำลังใหม่ในทุกๆวันในการใช้ชีวิต ในการเรียนก็ตามการทำงานก็ตามหรือว่าการรับใช้แล้วก็เด็กเด็กบางคนก็จะไป ต่างประเทศที่โรงเรียนของเรา เอ ซี เอส ซี ในอาทิตย์หน้าก็ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเขาให้กำลังในการที่จะวิ่งกระโดดทุกๆวันในกลางแดดแล้วก็ให้เด็กๆที่อยู่โรงเรียนก็จะไม่เหนื่อยล้าในการเรียนไปแล้วก็ดำเนินชีวิตเรื่อยๆค่ะ